สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาพบกับพลอยสวยงามอีกนะครับที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่า จะนำพลอยทับทิมของบ่อจอห์นสันนะครับบ่อจอห์นสันและจอห์นโซนของประเทศเคนยาแอฟริกา ซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับผมเอามา แนะนำไว้และเป็นพลอยจอห์นสันของบ่อจอห์นสันที่เป็นเม็ดเล็กหรือไซส์เล็กขนาดเล็กนะครับเอามาให้ชมแล้วนะครับที่ผ่านไปแล้วผมบอกว่าจะเอาไซส์ขนาดใหญ่มาให้ชมก็คือที่เห็นอยู่ในวางอยู่ในขนาดนี้นะครับผมไซส์พวกนี้จะใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูเลยนะครับเนี่ยเอาเอาให้ชมกันนะครับเนี่ยมีแต่ไซส์ขนาดใหญ่หมดเลยอย่างเม็ดนี้ใหญ่เม็ดนี้ใหญ่ใหญ่นะครับผมแต่เม็ดนี้สวยนะครับ เม็ดนี้ชมพูหวานเลยนะครับผม จะให้ชมใกล้ๆนะครับ สำหรับทำ เป็นจี้สร้อยจะสวยมากเลยนะครับใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับผมเนี่ย สีแดงอมชมพูนะครับบ่อจอห์นสันนี่ถือว่าเป็นบ่อพลอยที่สวยงามมากที่สุดเลยนะครับในของประเทศเคนยาของแอฟริกานะครับมาจากแอฟริกานะครับตัวนี้เป็นพลอยทับทิมสีแดงอมชมพูนะครับผมพลอยทับทิมมีความแข็งในระดับเก้านะครับเป็นพลอยแห่งอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนะครับเป็นพลอยแห่งอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงในคนสมัยโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าใครมีพลอยทับทิมแล้วจะนำโชคลาภอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่ผู้เป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นมันเป็น เขาเรียกเป็นขวัญในการบำรุงจิตใจของเรานะครับผมถ้าใครมีเก็บไว้ไม่ในครอบครองหรือเป็นเครื่องประดับนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือติดต่อเข้ามาได้นะครับถ้าสนใจ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ของสิบกรอัญมณีนะครับดูเม็ดนี้มันจะหนักประมาณเท่าไหร่ครับเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับโอ้เม็ดใหญ่มากนะครับหนัก เจ็ดสิบห้ากะรัตเลยนะครับหนักเจ็ดสิบห้ากะรัตถือว่าเป็นเม็ดใหญ่มากเลยนะครับผมเป็นเม็ดใหญ่มากสวยนะครับเป็นทับทิมของบ่อจอห์นสันนะครับผมก็เรียกว่าทับทิมบ่อจอห์นสันมาอย่างอย่างอย่างพวกนี้ก็เป็นทับทิมเหมือนกันเนี่ยพวกนี้ใหญ่หมดทั้งนั้นหมดนะครับเนี่ยเม็ดนี้เม็ดนี้ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับ เม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่แต่ผมชั่งให้ดูนะ โอ้หลายร้อยเลยนะครับสองร้อยสิบแปดกะรัตเลยนะครับเม็ดนี้ถือว่าใหญ่ใหญ่มากนะครับเนี่ยสวยสวยงามมากด้วยนะครับ ชมพู แดงอมชมพูเหมือนกันนะครับเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้มาอย่างที่ผมมาวางไว้นี่อันนี้ก็สวยนะครับเออเม็ดนี้เม็ดนี้ก็ใหญ่สวย สวยเหมือนกันนะครับผม อืมเม็ดนี้เม็ดนี้ก็สวยเม็ดนี้ อืมแดงอมชมพูเหมือนกัน อ่าเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่ครับ อ่า ถึงร้อยไหมประมาณถึงร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวชั่งดูก่อนนะครับ ผมว่ามันร้อยกว่านะเนี่ย ใช่จริงๆด้วยร้อยกว่าร้อยสามสิบสี่กะรัตนะครับร้อยสามสิบสี่กะรัตสวยงามเม็ดนี้สวยงามมากนะครับผม เนี่ยผมไม่ได้ใหญ่ให้ชมไงที่ผมบอกว่าจะไม่ได้ใหญ่มาให้ชมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับของสิบกรอัญมณีผมจะมีพลอยสวยงาม หลายชนิดมาให้ชมนะครับโดยเฉพาะทับทิมผมมีเยอะนะครับ มีเยอะเป็นพลอยก้อนดิบหรือพลอยเจียระไนแล้วพลอยเจียระไนคือพลอยพวกนี้นะครับอันนี้คือเจียระไนสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้คือผ่านการเจียระไนแล้วนะครับเป็นหลังเบี้ยนะครับเป็นหลังเบี้ยนะครับเนี่ยตรงนี้สวยสวยมันติดตัวสวยหมดเท่านั้นน่ะเม็ดนี้เม็ดนี้สวยเนี่ยผมให้ชมใกล้ๆนะครับผมเนี่ยเอาสวยงามสวยงามสวยงามมากเลยนะฮะสวยงามมากเลยนะครับผม นะ เนี่ยที่กองอยู่ด้านหน้าผมนี่คือเหมือนกันนะครับมีแต่สวยเอาให้ชมเดี๋ยวขยายให้ชมใกล้ดูนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเม็ดไหนที่มันสวยๆมาให้ชมนะครับ เม็ดไหนที่สวยๆเออเม็ดนี้สวยนะครับ เม็ดนี้เม็ดนี้สวยเม็ดนี้ออกชมพูหวานแหววเลยนะครับหวานแหววเลยนะครับเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวผมชั่งให้ดูก่อนนะครับ เม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่ หนักประมาณเท่าไหร่เอ่ย หนักประมาณยี่สิบห้ากะรัตนะครับสวยนะครับหนักยี่สิบห้ากะรัตถ้าเจียระไนออกมาแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณสักสิบสองกะรัตนะครับ เนี่ยสวยงามมากเลยนะครับผมมาชมใกล้ๆกันนะครับผมแล้วในเม็ดไหนที่สวยอีกนะครับเม็ดไหนที่สวยอีกอ่า อ่าเม็ดนี้เม็ดนี้ก็สวยนะครับ เม็ดนี้ก็สวย อ่าเม็ดเม็ดนี้ออกชมพูหวานเหมือนกันนะครับกำลังพอดีเลยนะครับผมเม็ดนี้ เอามาทำเป็นหัวแหวนได้ทำจี้ก็ก็สวยนะครับเดี๋ยวผมผมชั่งดูก่อนนะฮะ ชั่งดูก่อนนะมันจะหนักประมาณเท่าไหร่ สิบเอ็ดกะรัตถ้าเจียระไนออกมาแล้วก็จะเหลือประมาณสักห้ากะรัตเศษหรือหกกะรัตนะครับ เจียระไนออกมาแล้ว สวยสีชมพูหวานแหววเหมือนกันนะครับผมแต่ละเม็ดสวยๆนะเอาผมหาคาดดูเม็ดสวยๆมาให้ชมอีกนะครับทับทิมของบ่อจอห์นสันเออเม็ดนี้ก็สวยสวยงามมากด้วยเม็ดนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย มีเส้นสีคอรันดัมด้วยนะครับมีเส้นสีคอรันดัมด้วยเม็ดนี้ก็สวยนะครับ สวยงามมากด้วย นะให้ชมใกล้ๆดูนะ เนี่ยเป็นเส้นสีก็เรียกว่า สีชมพูหวานนะครับของบ่อจอนสันนี้เป็นในแต่ละบ่อมันจะมีสีไม่เหมือนกันนะครับพลอยแต่ละชนิดนะมันอย่างพลอยไทยก็เป็นออกสีแดงเลือดนกนะครับทับทิมของไทยแต่ปัจจุบันนี้หาได้ยากมากแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับผม ตอนนี้สวยนะครับ สวยงามมากเลยเดี๋ยวผมชั่งให้ดูเม็ดนี้มันจะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ เม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่ เม็ดใหญ่นะหนักยี่สิบเอ็ดกะรัตยี่สิบเอ็ดกะรัตถ้าเจียระไนออกมาแล้วก็จะเหลืออยู่สิบกว่ากะรัตนะฮะสิบกว่ากะรัตสิบกะรัตเศษๆนะครับ สิบกะรัตเศษๆนะสวยงามมากนะครับในเม็ดไหนที่สวยๆอีกนะครับ เม็ดไหนที่สวยๆอีกนะ เม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่ที่สวยเออเม็ดนี้ก็สวยนะโอ้เม็ดนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากด้วยนะฮะ เม็ดนี้ถึงร้อยกะรัตหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะให้ชมนะฮะเม็ดนี้เม็ดนี้ออกแดงอมชมพูเหมือนกัน นะเม็ดใหญ่ เกือบร้อยกะรัตหรือถึงร้อยกะรัตหรือเปล่านะชั่งดูก่อนนะ ไม่ถึงร้อยนะครับเจ็ดสิบแปดกะรัตนะครับเจ็ดสิบแปดกะรัตเป็นเม็ดใหญ่มากโอ้ เก็บไว้ในบ้านนะเรียกทรัพย์นะครับนำโชคลาภมาสู่ผู้เป็นเจ้าของนะครับตัวนี้พลอยทับทิมเนี่ย Ruby มีความแข็งในระดับเก้านะครับเป็นพลอยแห่งอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนำโชคลาภมาสู่ผู้เป็นเจ้าของหรือครอบครองนะครับผมตอนนี้สวยสวยเม็ดเม็ดนี้ใหญ่นะสวยถ้าเจรไนมาแล้วก็จะเหลือประมาณสักสามสิบกว่ากะรัตนะครับเม็ดนี้ถือว่าเป็นเม็ดใหญ่นะครับเดี๋ยวผมหาพลอยเม็ดใหญ่สวยๆมาให้ชมอีกนะครับเม็ดไหนอีกเอ่ย เม็ดนี้เม็ดนี้ก็สวยนะฮะ เม็ดนี้ก็สวย เนี่ย เอาให้ชมใกล้ๆนะครับผมเม็ดนี้ก็สวยนะเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่ นะ สี่สิบกะรัตได้ไหมหรือห้าสิบนะ สี่สิบเกือบห้าสิบนะครับสี่สิบแปดกะรัตนะครับผมสี่สิบแปดกะรัตก็ถือว่าเป็นเม็ดใหญ่สี่สิบแปดกะรัตถ้าเจียระไนออกมามันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็เหลืออยู่ประมาณสัก ยี่สิบ สาม ยี่สิบสี่กะรัตนะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่กะรัตก็สวยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นอย่าลืม นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยของสิบกรอัญมณีนะครับผมถ้าสนใจพลอย ชนิดไหนก็ติดต่อมาได้ศูนย์หกสาม สี่สามสี่ ศูนย์เก้าสามศูนย์นะครับเม็ดนี้ก็สวยนะครับผมเม็ดนี้เออเม็ดนี้ อ่าเป็นเป็นรูปเหลี่ยม นะ สวยสวยงามมากเลยในเม็ดนี้นะครับผม เม็ดนี้เนี่ยสวยงามมากเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับยี่สิบกว่ากะรัตได้ไหม หรือสามสิบนะ โอ้ เกินเลยนะครับสี่สิบหกกะรัตเลยเม็ดใหญ่มาเริ่มเลยนะครับโอ้ยทำจี้สวยมากเลยนะครับเม็ดนี้ ทำจี้สวยงามมากเลยนะครับ ทำจี้จะสวยงามมากเลยนะฮะเนี่ยเอาให้ชมใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยสวยงามมากนะครับทับทิมของบ่อจอห์นสันเป็นบ่อที่สวยนะครับของ แอฟริกานะครับของแอฟริกาของไทยเราไม่มีแล้วครับมีเงินก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับแม้แต่ของแอฟริกาของต่างประเทศนี่ก็หายากแล้วนะครับที่มันสวยๆอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสนใจก็อย่าลืมโทรติดต่อเข้ามาจองได้นะครับที่สำเร็จแล้วก็มีนะครับที่สำเร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้คือสำเร็จเรียบร้อยแล้วแล้วว่าเจียระไนออกมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วอย่างเม็ดนี้ เม็ดนี้ก็เจียระไนออกมาแล้วเม็ดนี้ ชมพูหวานแหววสวยเลยนะครับเม็ดนี้เม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับทำว่าแหวนกำลังพอดีนะครับเม็ดนี้ เม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ชมก่อนนะครับ กำลังพอดีเลยนะครับหนักแปดกะรัตนะแปดกะรัตเศษแปดกะรัตเก้าสิบตังค์นะครับกำลังสวยงามมากเลยนะครับผมแปดกะรัตเก้าสิบตังค์ชมพูหวานแหววเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลองใส่นิ้วให้ดูนะครับจะพอดีสวยงามไหม สวยมากเลยนะครับเห็นไหมเนี่ย สวยมากเลยนะครับผม ทับทิมจาก ทับทิมอุณหภูมิมีกำแพงดัดวาก้านะครับเป็นพลอยแห่งอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนำโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่ผู้เป็นเจ้าของหรือครอบครองนะครับผม สนใจ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ของสิบกรอัญมณีนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำพลอยคลิปพวกสวยๆไว้ พลอยไซส์ใหญ่ที่ผมบอกว่าจะเอามาให้ชมนะครับก็คือพลอยทับทิมของหมวดจันสันคือชุดสวยงามคือพวกนี้นะครับผมเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับผมและในโอกาสต่อไปคลิปต่อไปนะครับจะเป็นพลอยทับทิมบ่อไหนนั้นเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมให้ผมเลือกดูก่อนว่าบ่อไหนที่มันสวยๆอีกมีหลายบ่อนะครับของบ่อสวยๆนะครับผมคือบ่อหรือเป็นเหมืองหรือเป็นแหล่งผลิตของมันนั่นนะครับผมแหล่งผลิตของพลอยเพราะแต่ละแหล่งมันไม่เหมือนกันความสวยไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำพลอยสวยงามไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม